พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม พระธรรมสิงหบุราจารย์ หรือหลวงพ่อจรัญ ฐิตธมฺโม ได้แสดงธรรมให้ข้อคิดแก่สาธุชนทั้งหลาย ดังนี้
การเจริญกรรมฐานทำให้เราอยู่ด้วยความถูกต้อง ไม่อยู่ด้วยความผิดพลาด อยู่ด้วยความสุขไม่ได้อยู่ด้วยความทุกข์อีกต่อไปแล้วท่านทั้งหลายกำลังมีทุกข์ขอให้มีสุข เจริญสติไว้บางคนเนี่ยขอเจริญพร มีสตังค์แต่ไม่มีสติ มีเงินมีทองมากมายก่ายกองขาดสติเหลือเกินเงินทองจึงฉุยแฉกแตกลาง ออกไป เป็นบ่อนเป็นแบ่งเป็นกระตอนกระแตนหมดเนื้อประดาตัว ในสังคมทุกวัน นี่แหละคนมีสตังค์แต่ไม่มีสติมันเป็นอย่างนั้น คนที่ มีสติดี แต่ไม่มีเงิน แต่มีสติสัมปชัญญะทำให้เกิดปัญญาปัญญาเกิดจากบุคคลใดเงินทองก็หลั่งไหลมาในคนนั้น เงินทองก็หลั่งไหลมา เงินทองมาได้ง่าย ในสติปัญญาของบุคคลผู้มีปัญญา
สนับสนุนโดยน้ำมะนาวสำหรับปรุงอาหารตรารวมรส โรงงานน้ำปลาฉั่วฮะเส็ง ตราหอยหลอด สัพพะทานัง ธัมมทานัง ชินาติ การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง